ปูแฮมนะคะ
อยู่ตรงไหนกัน
ให้ผู้ว่ามาตึกแหกินนะครับ
โอ้หลายเดี๋ยวเด็ก
ผู้ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ว่ามาลงเองเลยฮะ
หวานแหแตกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะคะ หน้าบ้านมีปลาขายค่ะ
ตลาด
แต่ว่ามันฟองจักไอ้แก่รถ อันนี้บัวนี่เอา บ้าน สาพญาติ
<laughs>
มันน้ำไหล
มันคือบ่บ่อน
บ่บ่อน
บ่หวานนะครับ
แล้วแล้วผู้ว่ากู
ท่านผู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ เพิ่นหวานแห
เนี่ยคือ